เอ้ยยีน เมื่อวานนี้เห็นเหมือนกูใช่ไหมวะ
เห็นดีวะตัวเป็นๆเลย
เราจะทำยังไงกันดีวะ หรือว่าจะอ้อมไปอีกทาง
มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วดิเพื่อน หรือเอ็งอยากจะว่ายน้ำกลับบ้านอีกรอบ
เออ เอางั้นก็ได้
มีอะไรวะโอวี่
เมื่อวานเราเจอผีว่ะ ปีโป้ ทำไงดีวะ
มึงเจอมาจริงๆใช่ไหมโอวี่
จริงดิวะ
เดี๋ยวกูไปเรียกหมอผีมาให้
เออรีบเรียกมาเลย
งั้นวันนี้พวกมึงกลับกับกูนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวกูไปเรียกหมอผีแป๊บ เจอกันตอนเลิกเรียน
เฮ้ย เอาไงกันดีวะ
พ่อลองเอาหมอผีไปปราบดูเผื่อจะจัดการมันได้ ทางกลับบ้านเองใกล้สุดละ
เฮ้ย โรงเรียนเลิกแล้วว่ะ ไป ไปหาไอ้ปีโป้กัน เฮ้ย ไงวะปีโป้ นี่เหรอ หมอผีที่มึงบอก
ใช่แล้ว คนเนี้ยแหละที่ปราบผีให้กูรอบก่อน ไม่มีผีตัวไหนสู้ได้แน่นอน
ผีตัวเนี้ยมันเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงกันวะ
เป็นผู้หญิงครับ เป็นยายแก่แก่
ชายแก่ๆงั้นหรือ มันใส่เสื้อสีชมพูใช่หรือไม่
ใช่แล้วครับ เสื้อสีชมพู ยายแก่แก่
ผีตัวนี้งั้นหรือ จากลักษณะแล้วก็เฮี้ยนไม่เบา มึงลงมาจากหัวเด็กคนนั้นเดี๋ยวนี้ไอ้กูต้องใช้กำลัง
มึงอยากลองดีนักใช่ไหม ไอ้หมอผี
<laughs> พี่โกโรโกโซอย่างมึงเนี่ยนะมาสู้กับกู
เจอนี่ซะ
โอ้ยมึง เรียบร้อยแล้ว ผีไอตัวนี้อีกไม่นานคงโดนกูจับใส่หม้อ ต่อไปมันคงไม่มาระคันพวกเองอีกแล้วนะ
เฮ้ย ขอบคุณมากครับ ท่านอาจารย์ ผมถึงว่า รู้สึกปวดหัวทั้งวันเลย โดนผีขี่คอนี่เอง
ข้าขอตัวก่อนนะ
เออ งั้นโชคดีนะเว้ย กูกลับบ้านแล้ว
งั้นพวกเราก็กลับกันดีกว่า
เออ กลับกันเว้ย หวังว่าจะไม่เจอผีอีกแล้วนะ เอ้ย นั่นมัน
วันนี้พวกมึงไม่รอดแน่
กลัวแล้วเว้ย